คุณครูแกงส้มอยากให้เด็กๆตอบแบบนี้ และเด็กๆทางบ้านครับ ตอบแบบนี้นะ หันหน้าไปทางทิศ ทิศที่ชื่อว่าก็คือทิศออกเสียงพร้อมๆกันกิบลัตออกเสียงครับกิบลัต ออกเสียงใหม่กิบลัต ถามว่าทำไมต้องเป็นคำนี้คุณครูแกงส้มไฮไลท์ เหตุผลเป็นเพราะว่ามุสลิมทั่วโลกหันหน้าไม่เหมือนกัน แต่ปลายทางที่เดียวกันก็คือเมกะ มันเลยส่งผลทำให้คนอิสลามในประเทศไทยบรูไนอินโดนีเซียเวียดนามลาวกัมพูชาแก๊งเนี้ยหันหน้าเหมือนกันหมดเลยคือไปทางทิศตะวันตก แต่ถ้าหากว่าหนูเนี่ยไปเที่ยวที่เกาะมาดากัสการ์ ซึ่งอยู่ในแอฟริกาการละหมาดของหนูอาจจะต้องหันหน้าไปทางทิศเหนือหน่อย เอาใหม่วันนี้หนูไปทัศนศึกษาที่ขั้วโลกเหนือแล้วหนูต้องละหมาดการละหมาดของหนูอาจจะต้องหันหน้าไปทางทิศใต้ เพราะมุ่งตรงสู่วิหารที่ชื่อว่ากะบะในเมืองเมกะนั่นเอง ทีนี้ระวังออกข้อสอบครูขอเน้นครับ ใครได้รับการยกเว้นไม่ต้องละหมาดครับ ใครได้รับการยกเว้นไม่ต้องละหมาดครับข้อยกเว้น เด็กๆคิดว่าใคร คนเล่ร่อนหรอ ทำไมคิดว่าขุนคนเล่ร่อนไม่ต้องละหมาดเพราะว่าอะไร เฉลยเลย คนที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องละหมาดนะครับหนึ่ง ก็คือยังไม่บรรลุศาสนภาวะครับ จดไว้นิดนึง ผู้ไม่บรรลุศาสนภาวะ คุณครูไม่ได้ใช้คำว่าบรรลุนิติภาวะนะคุณครูใช้คำว่าบรรลุศาสนภาวะ เออในห้องนี้ใครเก่งกฎหมายขอตอบเสียงดังหน่อยเราจะบรรลุนิติภาวะ